สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกันอีกแล้วนะคะ กับวิชาภาษาไทยของชั้นประถมศึกษาปีที่2 และเรื่องที่เราจะเรียนกันวันนี้ก็คือเรื่องทบทวนตัวสะกดตรงตามมาตราค่ะ เด็กๆพร้อมเรียนแล้วใช่ไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มเรียนกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เรามาทบทวนตัวสะกดตรงตามมาตรากันก่อนนะคะ ว่ามีมาตราอะไรบ้าง มีมาตราแม่กง แม่กลม แม่เกย และแม่เกิลนะคะ เด็กๆ เรามาดูตัวสะกดมาตราแม่กงกันนะคะ มาตราแม่กงคือคำที่มีพยัญชนะงองูอยู่ท้ายคำเสมอซึ่งงองูจะเป็นตัวสะกดของมาตรานี้ เรามาดูตัวอย่างคำมาตราแม่กงกันค่ะ เด็กๆช่วยกันทายภาพทายคำและช่วยกันสะกดคำนะคะ ภาพแรกคือคำว่าอะไรเอ่ย ภาพนี้คือคำว่า กางเกง เก่งมากๆค่ะ เรามาสะกดพร้อมกันนะคะ ก อางอกาง ก เอ งอเกงต่อมาภาพที่2ค่ะ มีกางเกงแล้วก็ต้องมีอะไรนะ มีกางเกงแล้วก็ต้องมีกระโปรง เรามาสะกดพร้อมกันนะคะ กรอะกระ ปรโองอโปง ตัวอย่างต่อมาค่ะเด็กๆ ภาพนี้คือคำว่าอะไรเอ่ย เป็นสัตว์ชนิดหนึ่ง ซนมากๆเลย ภาพนี้คือลิง เรามาสะกดพร้อมกันนะคะ ลออิ งอ ลิง ต่อมาภาพสุดท้ายค่ะ ภาพนี้คือคำว่าอะไรเอ่ย ภาพนี้คือคำว่า ช้าง เรามาสะกดพร้อมกันนะคะ ชอ อางอ ช้าง ไม้โทช้าง ตัวสะกดมาตราต่อมานะคะ เป็นมาตราแม่กลมมาตราแม่กลมนะคะ คือคำที่มีพยัญชนะมอม้าอยู่ท้ายคำเสมอ ซึ่งมอม้าจะเป็นตัวสะกดของมาตรานี้นะคะ เรามาดูตัวอย่างคำกันค่ะเด็กๆ อย่าลืมนะคะ ช่วยกันทายภาพทายคำและช่วยกันสะกดคำค่ะ ภาพนี้คือคำว่าอะไรเอ่ย ดื่มตอนเช้าทุกวันเลยใช่ไหมคะ ภาพนี้คือคำว่า นม นอโอ มอนมคำว่านมนะคะ เด็กๆ ถ้ามีตัวสะกด เราจะไม่ใส่รูปสระโอนะคะ เป็นสระโอลดรูป ต่อมา ภาพนี้คือคำว่าอะไรเอ่ย เป็นอุปกรณ์ชนิดหนึ่ง ใช้กันฝนได้ ภาพนี้คือคำว่า ร่ม ถูกต้องค่ะเด็กๆ เรามาสะกดพร้อมกันนะคะ รอโอมอรม ไม้เอกล่มคำว่านมกับคำว่าร่มนะคะ เป็นสระโอลดรูปนะคะ เด็กๆ ห้ามลืมนะคะ ต่อมาค่ะเด็กๆ ภาพนี้คือคำว่าอะไรเอ่ย ภาพนี้คือคำว่า มะขาม เรามาสะกดพร้อมกันนะคะ มอะมะ ขออามอขาม และภาพนี้ล่ะคะเด็กๆ คือคำว่าอะไรเอ่ย ภาพนี้คือคำว่า สนาม เรามาสะกดพร้อมกันนะคะ สออะสะ หอนออามอหนาม ถูกต้องค่ะเด็กๆ เรามาดูมาตราตัวสะกดต่อมากันนะคะ มาตราแม่เกยค่ะ มาตราแม่เกยนะคะ คือคำที่มีพยัญชนะยอยักษ์อยู่ท้ายคำเสมอ ซึ่งยอยักษ์จะเป็นตัวสะกดของมาตรานี้นะคะ เรามาดูตัวอย่างภาพกันค่ะเด็กๆ ช่วยกันทายภาพทายคำและช่วยกันสะกดคำนะคะ ภาพนี้คือคำว่าอะไรเอ่ย เวลาไฟดับเราต้องใช้สิ่งนี้ ภาพนี้คือคำว่า ไฟฉาย ถูกต้องค่ะ เรามาสะกดพร้อมกันนะคะ ฟอไอไฟ ฉออายอฉาย ต่อมาภาพนี้ล่ะคะเด็กๆ เป็นสัตว์ชนิดหนึ่ง ภาพนี้คือคำว่า ม้าลาย เรามาสะกดพร้อมกันนะคะ มออามา ไม้โทม้า ลออายอลาย เรามาดูตัวอย่างต่อมากันเลยค่ะ ภาพนี้คือคำว่าอะไรเอ่ย เป็นผลไม้ชนิดหนึ่ง ภาพนี้คือคำว่า กล้วย เรามาสะกดพร้อมกันนะคะกรออัวยอกวย ไม้โทกล้วยคำว่ากล้วยนะคะ เราจะใช้สระอัว แต่ถ้าเป็นสระอัวที่มีตัวสะกด เราจะใส่แค่วอแหวนตัวเดียวนะคะ เด็กๆ ภาพต่อมาค่ะเด็กๆ ภาพนี้คือคำว่าอะไรเอ่ย ภาพนี้คือคำว่า ถ้วย เรามาสะกดพร้อมกันนะคะ ถออัวยอถวย ไม้โท ถ้วยคำว่ากล้วยกับคำว่าถ้วยนะคะ เด็กๆ จะใช้สระอัวนะคะ คือวอแหวนตัวเดียว เพราะว่าเป็นสระอัวที่มีตัวสะกดค่ะ เรามาดูมาตราตัวสะกดตัวสุดท้ายกันค่ะ มาตราแม่เกิล มาตราแม่เกิลคือคำที่มีพยัญชนะวอแหวนอยู่ท้ายคำเสมอ ซึ่งวอแหวนจะเป็นตัวสะกดของมาตรานี้นะคะ แล้วมาดูตัวอย่างคำมาตราแม่เกลกันนะคะ เด็กๆ เด็กๆอย่าลืมช่วยกันทายภาพทายคำและช่วยกันสะกดคำนะคะ ภาพนี้คือคำว่าอะไรเอ่ย ภาพนี้คือคำว่า ดาว เรามาสะกดพร้อมกันนะคะ ดอ อาวอ ดาว ภาพต่อมาค่ะเด็กๆ ภาพนี้คือคำว่าอะไรเอ่ย ภาพนี้คือคำว่า กาว เรามาสะกดพร้อมกันค่ะ ก อาว กาว ภาพต่อมาค่ะเด็กๆ ภาพนี้คือคำว่าอะไรเอ่ย ภาพนี้คือคำว่า มะพร้าว เรามาสะกดพร้อมกันนะคะ มอะมะ พอรออาวพราว ไม้โทพร้าว มะพร้าว และภาพสุดท้ายค่ะเด็กๆ ภาพนี้ คือคำว่า มะนาว ถูกต้องค่ะ เรามาสะกดพร้อมกันนะคะ มอะมะ นอาวอนาว วันนี้คุณครูก็มีแบบฝึกให้นักเรียนทำด้วยนะคะว่าความรู้ที่เราเรียนกันมาเมื่อกี้เด็กๆ พอจะจำได้ใช่ไหมเอ่ย คุณครูจะมีภาพมาให้นะคะ และให้นักเรียนช่วยกันทายภาพทายคำและช่วยบอกคุณครูซิว่าเป็นคำในมาตราแม่อะไร เด็กๆ พร้อมแล้วใช่ไหมคะ ถ้าพร้อมแล้ว เรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ ภาพนี้คือคำว่าอะไรเอ่ย ภาพนี้คือคำว่าสร้อย เก่งมากๆเลยค่ะ เรามาสะกดพร้อมกันนะคะ สออยสอย ไม้โทสร้อย คำว่าสร้อยนะคะ เป็นคำควบกล้ำไม่แท้นะคะ เวลาเราสะกดเราไม่ต้องสะกดรอเรือนะคะ สะกดเป็นสอยสอย ไม้โทสร้อยไปเลย เพราะฉะนั้นคำว่าสร้อยเป็นคำในมาตราแม่อะไรเอ่ย คำว่าสร้อยเป็นคำในมาตราแม่ เกย ถูกต้องค่ะเด็กๆ ต่อมา ภาพนี้ล่ะคะ คือคำว่าอะไรเอ่ย ภาพนี้คือคำว่า ระฆัง เก่งมากๆเลยค่ะเด็กๆ เรามาสะกดพร้อมกันนะคะ รออะระ คออะงอคัง คำว่าคังนะคะเด็กๆ เราสะกดเป็นเสียงสระอะ แต่เป็นสระอะ เปลี่ยนรูปเป็นไม้หันอากาศนะคะคำว่าระฆังนะคะ เป็นคำในมาตราแม่อะไรคะเด็กๆ เป็นคำในมาตราแม่ กง เก่งมากๆเลยค่ะ แบบฝึกต่อมากันนะคะ ภาพนี้คือคำว่าอะไรเอ่ย เป็นสัตว์ชนิดหนึ่ง น่ารักใช่ไหมคะ ภาพนี้คือคำว่า แมว เรามาสะกดพร้อมกันนะคะเด็กๆ ม แอ ว แมว คำว่าแมวเป็นคำในมาตราแม่อะไรคะ คำว่าแมวเป็นคำในมาตราแม่ เกิลถูกต้องค่ะเด็กๆ เก่งมากๆเลย และแบบฝึกสุดท้าย ภาพนี้คือคำว่าอะไรเอ่ย เป็นผลไม้ชนิดหนึ่ง ภาพนี้คือคำว่า ส้ม ถูกต้องค่ะเด็กๆ เรามาสะกดพร้อมกันนะคะ สอโอมอสม ไม้โทส้ม คำว่าส้มนะคะ เป็นสระโอนะคะ แต่ถ้าเป็นสระโอที่มีตัวสะกด จะเป็นสระโอลดรูปนะคะ คำว่าส้มอยู่ในมาตราแม่อะไรเอ่ย ส้ม อยู่ในมาตราแม่ กลม เก่งมากๆเลยค่ะเด็กๆ แบบฝึกทั้ง 4 ข้อนี้เด็กๆตอบถูกทุกคนใช่ไหมคะ ปรบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ วันนี้คุณครูก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ เด็กๆอย่าลืมทบทวนความรู้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ